BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ Compact Brakes Innovate for Excellence.
คือบทสุดท้ายแหละมันก็เป็นความกดดันของคนที่มาทำทีมต่อถ้าโค้ชยังอยู่แล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงบท จุดหนึ่งที่เขาต้องมองเห็นแล้วว่าเอ้ยโครงสร้างที่จะขึ้นมาแทนโรนัลโด้ณเวลาเนี้ยมันก็เหมือนทีมชาติไทยแหละที่
อืม
วันหนึ่งเราต้องไม่มีธีรศิลป์แดงดาเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เราก็ต้องมีผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ถึงแม้จะไม่ได้เก่งเหมือนโรนัลโด้ณเวลา
อืม
ค่ะ
นี้คนที่แทนอยู่คือโชต้าได้ไหม
อืม
บทท้ายโชต้าก็
อืม
กอนซาโลรามอส
คือต้องมารับบทตรงนั้น
อ่า
อืม
ถึงแม้คุณภาพมันจะไม่ได้เหลื่อมล้ำตรงนั้นมากกันขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันมีคือมันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในแนวรุก
อืม อืมอืม
ค่ะ
ไม่งั้นน่ะตัวเขาเองต่างหากที่จะลากไปแล้วมันจะมีกับผลกับทีมชาติทั้งหมด
อืม ผลอ่า
อืม
อืมอืมอืม
อืม
พี่ชอบโรนัลโดพี่รู้ว่าเขาเป็นหนึ่งนักเตะที่ทำให้คนรู้ว่านักกีฬามันต้องมีวินัย
อืมพร
อืม
แล้วมีการดูแลตัวเองเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วแบบมีแบบอย่างที่ชัดเจน
แสวง อืม ครับ
ค่ะ
คนอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้มีนักกีฬาน้อยคนในโลกนี้ที่ทำได้อย่างเขา
ค่ะ
อืม
ต้องใช้อย่างนี้นะ
อืมอืม
อืม
ไม่ว่านักกีฬาประเภทไหนก็ตามอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ดูปาเกียวอย่างเงี้ยที่แบบอายุขนาด
อืม
อืม
นี้อย่างเงี้ยหรือเห็นบัวขาวนะ
อืมอืม
ค่ะ
คล้ายๆโรนัลโดอย่างเงี้ยนะถ้ามอง
อืม ครับ
ระเบียบวินัย
ถึงขนาดมันต้องมีบางประเทศเนี่ยเขาเอาศึกษาเรื่องระเบียบวินัยของโรนัลโดโดยเฉพาะเลยอ่ะ
ใช่ระเบียบวินัย ใช่เอาไป แล้ว
อืม
อืมอืม
ถ้าคิดดูแล้วเราสร้างคนหนึ่งนักกีฬาเต็มที่อ่ะด้วยใช้ชีวิตนะเริ่มต้นอ่ะนักกีฬาอย่างฟุตบอลเนี่ยเล่นเต็มที่อย่างยาเมาเนี่ยตั้งแต่ 15 16อ่ะ15คุณ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
จะเลิกเล่นเต็มที่คุณจะต้องไปประมาณ35คุณมีเวลากับฟุตบอล20ปีแต่
อืม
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 โรนัลโดสามารถลากชีวิตฟุตบอลเนี่ย
ค่ะ
เกือบ 25-30 ปีอ่ะ
อืม ครับ
อืม
โอ้โหมัน
อืมอืม
เล่นยูโร4ครั้งอ่ะ
อือหือ
อืม
เป็นไปได้ไงอ่ะ
ฟุตบอลโลกมันเท่า
ยูโรหกครั้ง
6 ครั้งโทษ
ไหร่เออหก
ยูโรหก
ที
ครั้ง
ฟุตบอลโลกวะ 4 5โอ้
ครั้งบอลโลกห้า
เออ
ดูดิ
คือเขาอยากจะหกหกไงคือ
โห 11
6 6
หกกับยูโรแล้วก็อีก2 ปีไปหกที่บอลโลก
12ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เลยอ่ะโอ้โหยาวนานมากนะ
ใช่ แต่ทีนี้
อืม
ถ้าเราได้เห็นเขาแล้วใช่เขาเป็นคนมีพรแสวง
ครับ
ใช่
ระเบียบวินัยเป๊ะทุกอย่าง
ใช่
อืม
แต่ด้วยศักยภาพตอนนี้
ผลงานนะเนาะอืม
ใช่
เขาควรจะเล่นทีมชาติต่อหรือควรจะ retire ได้แล้ว
อ่าในความคิดพี่จุน
ถ้าทำเพื่อชาติพี่ควรจะให้น้องจดจำแล้วควรจะหยุดการสร้างไอ้ประวัติศาสตร์ตรงนี้แล้ว
อ
ให้เขาจำแล้วก็
อืม
ืม
ให้มันไม่งั้นอ่ะไม่มีใครจะมาทำลายได้หรอก
อืมอืมอืมมันได้เป็นการตัดโอกาส
ค่ะ
ใช่หลายๆคนที่กำลังจะโตขึ้นมา
คนที่กำลังจะได้ขึ้นมาด้วยเนาะ อืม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 
อืม
แล้วมันจะทำให้วิธีการหรือแนวทางของใครเข้ามาที่พี่บอกมันเป็นระบบของทีมชาติที่จะต้องมีตัวตายตัวแทน
ค่ะ
ครับ
อืม
วันหนึ่งมันต้องเกิดขึ้น
อืม อืมอืมอืม
ไม่งั้นตรงนี้มันก็ยังหาก็ต้องรอให้โรนัลโด้เลิกเอง
อืม
อืมอืม
อืม
แต่ว่าพี่เองพี่ก็ยังเชื่อว่าเขา จะให้
ไม่อยากหยุดอ่ะอืมไม่อยากหยุดอ่ะนะ
ไม่อยาก ด้วยนิสัยนะความเป็นนักกีฬาชอบทำลาย
อืม
ค่ะ
สถิติ
อืม
อืม
แต่มีแฟนเป็นนักกีฬา
เพราะอะไรฮะ
ทำลายสถิติ
<laughs>
มันเป็นไปได้หลายแง่หลายง่าม
เออ เออ
ใดๆก็แล้วแต่พี่จุ๋มก็มองว่าควรที่จะให้น้องๆเนาะ
บอล หยุด ใช่
พักก่อนอยากให้
เหมือนโท
พักก่อน
เธอพักผ่อน
นี่โค้ชอ่ะถ้าได้หัวใจโทนี่โค้ชไปอ่ะ
เออ
ยอมรับแล้วก็ให้คนจำในภาพดีๆจะเตะบอลอัดปากพี่แล้วเนี่ย
เห็นเหมือนกัน อุ้ย
ง้างมาขนาดนี้แล้ว
หยุดพูดสักทีอนุรักษ์
ดูเลยง้างมาขนาดนี้แล้วบอลกับหัวอยู่ใกล้กันด้วยแหละทีนี้เอาภาพเล็กเต็มหน้าเลยเนี่ย
<laughs> อนุรักษ์เป็นใคร เอ อ แล้วถ้าสมมุตินะ
เมื่อกี้ยังเฉียว
ครับ
ว่าถ้าเมื่อคืนไม่ได้จบด้วยการที่โปรตุเกสตกรอบพี่จุนยังรู้สึกว่าเขาควรจะพอไหมคะ
อืม
พี่อ่ะเมื่อวันพี่จะพูดเลยว่าอยากเห็นโรนัลโด้ประสบความสำเร็จจนวินาทีสุดท้ายกับการกับทีมชาติได้แชมป์ยูโรครั้งนี้
อืม
อืม
พี่เชื่อเขาประกาศเลิกเลย
อืมอืม
เออเป็นไปได้
แต่พอมันไม่ได้แชมป์
เนอะ
มันเหมือนยังไปไม่สุดทาง
คาราคาซังเนาะอืมอืมอืม
เออใช่มันไม่ดูเมสซี่ขนาดบอกว่าได้แชมป์โลกแล้วอ่ะแต่นั้นอ่ะเขาก็ยังอยากให้ช่วยให้สุดเพราะยังหาตัว
อืม อืม
อืม
ที่มาไอ้นั่นไม่ได้
อืมอืม
ค่ะ
แต่ณเวลาเนี้ยต้องถามโปรตุเกสแหละคุณมีคน
อืม
อืม
ที่จะมาแทนเขาได้ขนาดไหน
ผมเชื่อว่า
อืม
ใจลึกๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยากเห็นแหละแต่ว่าพอผลงานทีมโดยรวมมันไม่ดีเนี่ยโรนัลโด้เนี่ยมันเป็นเป้าแรกๆที่จะโดนสื่อ
อืม ใช่
อืม
ถูกต้อง
โจมตีรวมถึง
ค่ะ
โค้ชด้วยกับการใช้งานตรงนี้เนาะครับ
อืม